สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่าน เจอกันเช่นเคยนะครับที่สวนทุเรียน ทุ่งเศรษฐีเวียงคุก หนองคายนะครับ ก็เจอกัน สำหรับเช้าวันนี้ก็จะเป็นวันอังคาร ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็ กับเช้าอากาศเย็นสบายนะครับวันนี้ ก็แปดโมงนะครับ ประมาณแปดโมงกว่า ก็สำหรับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาติดตามชมต้นทุเรียนสาว สี่ปีนะครับที่หลังจากกักงดน้ำได้เจ็ดวันแล้วนะครับ ว่าการพัฒนาการของต้นเขาที่จะเอาดอก เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็สำหรับ วันนี้ก็ได้ทำการอัด ลด กระแทกน้ำ ให้ต้นทุเรียนสาวสี่ปีไปแล้วนะครับเนื่องจากว่ากักน้ำได้เจ็ดวัน ลักษณะ ต้นของเขาก็ โศกแล้วนะครับ รวมทั้งใบ ก็จะใบกรอบโศกแล้วก็บริเวณโคนเขาก็จะแห้งแล้วนะครับ ก็ อัดกระแทกน้ำ ที่ห้าสิบนาทีนะครับก็ หลังจาก อัดกระแทกน้ำ ห้าสิบนาทีแล้วก็ เช้านี้ก็จะมาทำการ ฉีด พ่น ทางใบนะครับแล้วก็ใต้ท้องกิ่ง ของ ปุ๋ยชุดส่งเสริม การแตกตาดอก ของดอกทุเรียนนะครับให้เขาแตกตาดอก ทุเรียนแล้วก็ได้ดียิ่งขึ้นแล้วก็เติมธาตุอาหาร ให้สำหรับ ต้นทุเรียนแล้วก็ ดอกทุเรียน ให้เขาแตกตาได้ดียิ่งขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเราไป รับชมพร้อมๆกันนะครับดูลักษณะต้นทุเรียน กันก่อนนะครับ ครับนี่ก็เป็นต้นทุเรียนสาวสี่ปีนะครับ ซึ่งได้อัดกระแทกน้ำ ที่ห้าสิบนาทีนะครับครั้งแรก แล้วก็จะ หยุดนะครับดูอาการ ของดอกเขานะครับการแตกตาดอกของเขา สัก สามสี่ วันนะครับก็ดู พื้นดินนะครับเป็นหลัก ก็ถ้าดินแห้งแล้วก็ ค่อยโชยนะครับ โชยน้ำให้เขา สักสิบนาทีนะครับสิบนาทีสิบห้านาที แล้วแต่ดินนะครับ ก็ ตาดอกก็ยัง ไม่มีมานะครับอันนี้เป็นทุเรียนสาวสี่ปี จะออก ค่อนข้างยากนะครับ ดูลักษณะใบเขานะครับ ก็ ดำเข้มนะครับยอดตัน ดูใต้บริเวณใต้ท้องกิ่งเขานะครับ ก็มี ปิ่มปิ่มมานะครับ ปิ่มมา ก็ยังไม่ชัดนะครับ ก็ยัง มาไม่ชัดเจนนะครับ มายังไม่ชัดเจน บางกิ่งก็ยังไม่มีมานะครับ บางกิ่งก็ มีมาให้ เห็นนิดๆแล้วนะครับ อย่างนี้ครับ อย่างนี้ก็ น่าจะ เป็นตาดอกนะครับก็เริ่มปิ่มมาแล้วนะครับ ก็จะมาฉีดพ่นขยาย ให้เขาแตกดียิ่งขึ้นไปนะครับ วันนี้ ส่งเสริมการแตกตาดอกให้เขานะครับ ทุเรียนสาวสี่ปีนะครับ ต้นนี้ วันนี้ก็จะฉีดพ่นทั้งหมด เจ็ดต้นนะครับก็มี กระแทกน้ำไปเจ็ดต้นนะครับสำหรับวันนี้ ก็มาดู ชุด สี่ปีเหมือนกันนะครับ ต้นหนึ่ง ที่ เขา ที่กักงดน้ำก่อนนะครับ ก็มีตาดอกฟอร์มตาดอก มาแล้วนะครับก็ ดอกก็จะอยู่ในระยะ ตาปูนะครับ นี่ครับ มาแล้วครับ ระยะตาปูครับนี่ นี่ก็ กระแทกน้ำได้ สองวันแล้วนะครับวันนี้เป็นวันที่สาม ครับดินเขาก็จะเริ่ม แต่ก็ยังชื้นอยู่นะครับก็กัก ดูอาการดอกของเขานะครับ แล้วค่อยช่วยน้ำ บางกิ่งก็ ยังไม่มานะครับมายังไม่ชัด ก็เป็นปิ่มครับ กิ่งในพร้อมก็ เขาก็ออกมา ให้เห็นกันแล้วครับ ถือว่าโอเคนะครับเป็น ทุเรียนสาวสี่ปี ฝึกหัดให้เขาเป็นดอกปีแรกนะครับ เพื่อที่ปีหน้านะครับเขาก็จะได้ เป็นดอกง่าย ออกง่ายนะครับ นี่ครับลักษณะ ตาดอก ทุเรียนสาวนะครับทุเรียนสาวสิบปี เอาดอกปีแรกนะครับ ต้นนี้ไม่ใหญ่นะครับ แต่ว่า ต้นเขาสมบูรณ์พร้อม ใบเขาสะสมอาหาร ได้ดีนะครับใบเขียว ต้นไม้ใหญ่ครับต้นนี้ ต้นนี้ต้นใหญ่นะครับสี่ปี ก็มี ดอกเล็กๆดอกมา เหมือนกันแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่เยอะนะครับ ต้นนี้ก็อัดกระแทกน้ำไปแล้วเหมือนกัน ได้สองสามวันเหมือนกันนะครับต้นนี้ เดี๋ยวเราไปดูดอก รุ่นพี่กันนะครับ ที่ เป็นดอก ก่อนนะครับนี้ ก็ ใกล้เป็นมะเขือพวงเล็กแล้วนะครับ ต้นนี้ก็ เป็นก่อนเขานะครับเนื่องจากว่าใบเขา แก่ตัน พร้อมที่จะเป็นดอกก่อนเพื่อนนะครับ ก็จะเป็นกิ่งเล็กนะครับ ก็เป็นยาวเต็มที่เลยนะครับ ก็เป็น เต็มกิ่งเลยนะครับ จน ปลายกิ่งเหมือนกันเลยนะครับ ค่อนข้าง สมบูรณ์นะครับ ก็ เป็นปีแรกที่จะเอาลูกนะครับปีที่แล้วเป็นไม่เยอะนะครับ ต้นเขาไม่สมบูรณ์ แต่ปีนี้ทำใบมาสมบูรณ์นะครับ ก็เลย เป็นดอก ค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นยันปลายกิ่งเลยนะครับ ยัดตีนโน เข้าไปมะเขือพวงเล็กนะครับ ตอนนี้ก็ให้น้ำปกติแล้วนะครับ ให้น้ำปกติเท่าที่ เคยให้นะครับ โอเคนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ก็มาอัปเดตต้น ทุเรียนสาวนะครับที่ สวนทุเรียน ทุ่งเศรษฐี เวียงโคกหนองคายนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาผสม ปุ๋ย ฉีดพ่นส่งเสริมการแตกตาดอกนะครับ เดี๋ยวมาชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ครับก็มาผสม ยากันเลยนะครับสำหรับฉีดส่งเสริม การแตกตาดอกนะครับหลังจากที่ได้อัดน้ำ หลังจากอัดน้ำไปห้าสิบนาทีนะครับหลังจากที่กักงดน้ำได้เจ็ดวันนะครับ โอเคนะครับตัวแรกก็จะเป็น สาหร่ายนะครับ ช่วยในการ แตก ตา ดอกนะครับ ก็ใส่ในอัตราส่วน ยี่สิบซีซีต่อน้ำ ยี่สิบลิตรนะครับถังนี้ก็สิบลิตรนะครับ ก็ใส่ที่สิบซีซีนะครับ ใส่ไปเลยนะครับสิบซีซี ซีซีนะครับ โอเคสิบซีซีนะครับ ก็ต่อไป ก็จะเป็น ปุ๋ยนะครับปุ๋ยสูตร หก สองยี่สิบหกนะครับ หกสิบสองยี่สิบหกนะครับ ก็ใส่ในอัตราส่วน สามสิบ กรัมนะครับต่อน้ำยี่สิบลิตรก็ ใส่ไป ห้ากรัมนะครับสิบลิตรต่อน้ำสิบลิตร ตอนละห้ากรัมนะครับ เติม ธาตุอาหารนะครับ ใต้ท้องกิ่งทุเรียนแล้วก็ใบนะครับ ขาดไม่ได้นะครับตรงนี้ก็จะเป็น แคลเซียมโบรอนนะครับ ก็ใส่ในอัตราส่วน ยี่สิบ ซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ สิบซีซี สี่ นี้นะครับ ก็ จะมี ประมาณนี้แหละครับ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ ให้เข้ากันนะครับ คนให้ ปุ๋ย ผสมเข้ากันนะครับ ก็ เติม สาร จับใบนะครับ สารจับใบ หน่อยนะครับ ห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ โอเคก็เสร็จ เรียบร้อยนะครับก็คนให้เข้ากัน หน่อยเดี๋ยวเราก็ ไปฉีด พ่นกันนะครับ เดี๋ยวไปฉีด พ่นพร้อมๆกันเลยนะครับ โอเคนะครับก็ผสม ยาฉีดเสร็จแล้วนะครับ สำหรับฉีด พ่นการ ส่งเสริมแตกตาดอกของดอกทุเรียน สาวกันนะครับ ก็ มาฉีดพ่นพร้อมๆกันเลยนะครับก็ฉีดบริเวณ ใต้ท้องกิ่งนะครับ ก็ ฉีดให้ชุ่ม พอประมาณนะครับ บริเวณใต้ท้องกิ่งนะครับ เพื่อให้เขา ส่งเสริมให้เขาแตก ตาดอกดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ เลยนะครับฉีดไปเลย เห็นไหมครับเห็นครับ ก็เป็นฟอร์ม ตาดอกเขานะครับ เดี๋ยว บนก็ฉีด ก็จะ ประมาณนี้นะครับฉีดเลย บริเวณ ใต้ท้องกิ่งเขา ที่ดอกเขาจะออกนะครับดอกเขาออกบริเวณ ใต้ท้องกิ่ง เรียนสาวสี่ปีนะครับฝึก ให้เขาเป็นลูกนะครับในปีแรก ปีหน้าจะได้ ออกดอกได้ดียิ่งขึ้นนะครับออกดอกง่ายนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ฉีดพ่น ก็เดี๋ยวผมก็คงต้องขออนุญาตขอตัว ฉีด พ่นปุ๋ย ส่งเสริมการแตก ตาดอกให้ต้นทุเรียนให้เสร็จนะครับวันนี้ก็จะฉีดทั้งหมด เจ็ดต้นนะครับ วันนี้ผมก็คง ขอจบคลิป เพียงแค่นี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมา อัปเดตต้นทุเรียนสาว อายุสี่ปีนะครับ ว่าหลังจากฉีด พ่นส่งเสริมการแตกตาดอกไปแล้วจะเป็นอย่างไรกันบ้าง หลังจากกระแทกน้ำ ครั้งแรกไปนะครับเดี๋ยวเรามาติดตาม ชมไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับวันนี้ ขออนุญาตขอตัวฉีดพ่นยาให้เสร็จนะครับ บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม